บทที่181ฉันก็คือวังตะวันออกครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงหัวเราะอารมณ์ดีของเซี่ยจิ้งจากในสวนดังออกมาเธอและบริษัทจัดการทรัพย์สินเซ็นสัญญาความร่วมมือกันจึงมาร่วมงานที่นี่หลังจากเธอมองเห็นเฉินห้าวแล้วเธอก็ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวเล่าเรื่องฉันดูบ้านไว้แล้วหลังหนึ่งฉันจะอยู่ที่นั่นเซี่ยจิ้งชี้ไปที่อาคารขนาดเล็ก2ชั้นหลังหนึ่งที่อยู่ไกลๆแล้วเอ่ยขึ้นในหมู่คฤหาสน์จงหัวมีบ้านพักขนาดเล็กเยอะจนคิดไม่ถึงว่าสามารถอยู่หนึ่งคนหนึ่งหลังได้ได้รอให้เก็บกวาดสะอาดสะอ้านแล้วเธอก็ย้ายเข้าไปอยู่ได้เลยเฉินห้าวเอ่ยฮ่าฮ่าต่อไปฉันก็คือวังตะวันออกถ้านายพาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาอยู่ต้องไปต่อหลังทั้งหมดนะอะไร วังตะวันออกนั่นไม่ใช่ชื่อเรียกของราชินีหรือเฉินห้าวงงงันนี่เอาเขาเป็นจักรพรรดิแล้วสิอีกทั้งยังมีวังตะวันออกวังตะวันตกอีกหรือว่าจะให้เขาซ่อนสาวงามในวังทองคำเปิดวังหลังหรืออย่าใช้สายตาไรเดียงสาแบบนั้นมองที่ฉันข้างกายนายมีหญิงสาวที่สวยเหมือนฉันมากมายขนาดนั้นนายกล้าพูดว่าไม่ได้คิดอะไรกับพวกเธอ เฮ้อฉันยังจะไม่รู้ความในใจของพวกผู้ชายหรือไงมีเงินก็เปลี่ยนเป็นแย่ยังไงก็ไม่สนต่อไปถ้าใครเข้ามาอยู่ก็ตามฉันก็จะอยู่ที่นี่ เซี่ยจิ้งพูดคำที่ทำให้คนตกใจออกมาราวกับว่ามีความมั่นใจที่เฉินห้าวว่าจะหาผู้หญิงคนอื่นส่วนอาคารที่มีที่ตั้งเป็นประโยชน์ที่สุดที่เธอบังคับยึดครองมาเรียกว่าวังตะวันออกราวกับว่ามีความหมายขององค์การใช้เล่ห์เพทุบายแย่งชิงความโปรดปราน อย่างไรก็ตามชี่ยอจิ้งแสดงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งไม่รู้ว่าเธอมีความคิดนี้จริงๆหรือว่ากำลังล้อเล่นตามใจเธอเฉินห้าวก็ไม่ไปสนใจแล้วในใจก็เริ่มขบคิดความเป็นไปได้ของเรื่องนี้ถึงเวลาให้โจซีถงเฉารุ่ยย้ายเข้ามาให้หมดราวกับว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้มากเรื่องนี้ภาระหนักหนาแต่หนทางยาวไกลเฉินห้าวยังต้องพยายามอีกถึงจะได้จึงจะสามารถทำให้ในหมู่คฤหาสน์จงหัวเต็มไปด้วยสาวงามจุดเฉินห้าวกำลังนึกถึงเฉารุ่ยเฉารุ่ยก็โทรศัพท์มาแล้วเฉินห้าวรับสายก็ได้ยินนำเสียงตื่นเต้นพูดว่าหัวหน้าเหล้าผลไม้ชุดแรกออกมาแล้วพนักงานที่ลองชิมต่างก็ให้ความเห็นว่ายอดเยี่ยมรสชาติถูกใจมากดีเยี่ยมแม้แต่ฉันคนที่ไม่ชอบดื่มเหล้าก็ชอบอย่างมากพอได้ดื่มก็หยุดไม่ได้อีกทั้งดีกรีก็ไม่สูงเพียงแค่ไม่ดื่มหนักเกินไปหลังจากดื่มแล้วก็ไม่มีทางมึนหัวจริงหรือยอดเลยครั้งนี้ให้ความดีความชอบกับเธอและเซี่ยจิ้งเป็นอันดับแรกเฉินห้าวหัวเราะตอบตอนนี้กำลังทำการบรรจุหลังจากนั้นเหล้าชุดแรกฉันคิดว่าจะยังไม่ขายเอามาใช้เปิดช่องทางจำหน่ายจะดีกว่าเฉารุ่ยเอ่ยตอบ ได้เธอเอาเหล้าชุดแรกทั้งหมดจัดส่งมาฉันจัดการเองเฉินห้าวสนใจเหล้าผลไม้ชุดนี้อย่างมากได้แต่ว่าตอนนี้เป็นบรรจุภัณฑ์เดิมของเหล้าผลไม้เจียเพิ่งฉันรู้สึกว่าไม่เข้ากับเหล้าชนิดนี้ถึงเวลายังต้องออกแบบบรรจุภัณฑ์กับชื่อใหม่ เฉารุ่ยเอ่ยตอบงั้นรอฉันดื่มก่อนแล้วค่อยตั้งชื่อเฉินห้าวตกลงแล้วรอจนคุยเรื่องงานเสร็จเฉารุ่ยพอล้นเอ่ยอย่างเขินอายว่าโรงเหล้าที่นี่ค่อยๆก้าวไปในทางที่เป็นรูปเป็นร่างรอเก็บเกี่ยวผลไม้ในหมู่บ้านเสร็จสิ้น ประมาณ 1-2 เดือนฉันอยากกลับเมืองไปเหอะไปทำงานข้างกายนายแน่นอนว่าได้เธอไม่อยู่ข้างกายมีปัญหาไม่น้อยจริงๆเฉินห้าวหัวเราะตอบฉันจะต้องตั้งใจทำงานพยายามให้กลับไปได้โดยเร็วเฉารุ่ยเต็มไปด้วยกำลังใจในการทำงานวางสายโทรศัพท์อย่างรวดเร็วเวลาเที่ยงตรงเพราะในหมู่คฤหาสน์จงหัวไม่มีร้านอาหารเฉินห้าวก็โทรศัพท์บอกให้เซี่ยจึงไปได้แล้วในหมู่คฤหาสน์จงหัวต้องใช้โทรศัพท์ถึงสามารถแจ้งถึงผู้คนได้พูดได้เพียงแค่ว่าพื้นที่บ้านที่กว้างใหญ่เกินไปนี้ทำให้เกิดปัญหาพิเศษนี้ขึ้น แต่ทว่าหลังจากเซี่ยจิ้งปรากฏตัวขึ้นกลับพูดสิ่งที่ไม่คาดคิดกับเขาฉันต้องการขอลาพักเซี่ยจิ้งใบหน้าตึงเครียดนี่เป็นอะไรไปเฉินห้าวงงานมากฉันต้องการขอลาไปตกแต่งบ้านใหม่ของฉันเธอเอ่ยตอบอย่างเอาจริงเอาจังฉันยังคิดว่าเรื่องอะไรเฉินห้าวหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกในเมื่อเธออยากจะจัดแต่งบ้านขนาดนี้งั้นก็เอาพื้นที่ทั้งหมดไปรับผิดชอบเสียเลยฉันหาคนให้เธอให้เวลา1อาทิตย์สามารถทำให้บ้านส่วนใหญ่ไปถึงมาตรฐานที่คนมาอาศัยอยู่ได้หรือไม่ ให้ฉันจัดแต่งจริงหรืองั้นก็เยี่ยมไปเลยชี่ยอจิ้งกระโดดขึ้นมาอย่างดีใจฉันจะต้องใส่ใจยิ่งกว่าจัดแต่งบ้านของตัวเองแน่นอน เซี่ยจิ้งราวกับว่าเจอสิ่งที่ชอบอย่างแท้จริง เฉินห้าวจึงให้เธออยู่ที่นี่จัดการดูแลบ้าน ส่วนร้านอาหารฝรั่งเศสด้านนั้น เธอแค่ต้องหาเวลาว่างเตรียมสูตรเนื้อพะโล้ก็พอแล้ว อย่างอื่นให้พวกผู้ช่วยเชฟจัดการก็พอสาวงาม ก็ต้องให้เธอจัดการเรื่องราวในจุดที่สำคัญมากที่สุด ตอนนี้เข้าพักในหมู่คฤหาสน์จงหัวคือการกิจสำคัญอันดับหนึ่ง กลุ่มบ้านพักสวนป่าที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ ถ้าทำได้แค่ดูแต่อยู่ไม่ได้นั่นก็แย่เกินไปแล้วมีเสียจิ้งรับผิดชอบก็นับเป็นการใช้สิ่งของทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุด เฉินห้าวขับรถไปจัดการธุระเรื่องอื่น กินข้าวร้านเล็กๆริมทางอย่างง่ายๆหลังจากนั้นไปที่ตึกบริษัทโจซื่อ ควบคุมการทำงานบริษัทการค้าห้าวหรานนะคะองค์ตนเองเพราะมีพนักงานไม่กอคนได้รับคำสั่งซื้อมาแล้ว ต้องการให้เขาที่เป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่คนนี้มาจัดหาสินค้า สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือพวกสินค้าที่ขาดตลาด แต่เฉินห้าวที่นี่มีแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านเป็นกำลังสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง จัดหาให้ได้ตรงเวลาตามความต้องการของลูกค้าอย่างสมบูรณ์ นี่ทำให้บริษัทการค้าห้าวหอรานเปิดกิจการไม่กี่วัน ก็มีชื่อเสียงขึ้นเล็กน้อยในวงการธุรกิจ สิ่งนี้ทำให้ในใจของพนักงานไม่กี่คนของบริษัทคิดว่าเฉินห้าวยอดเยี่ยมยิ่งกว่าวาลมาร์ทผู้ค้าปลีกอันดับหนึ่งของโลกเสียอีก อย่างไรก็ตามในวาลมาร์ทไม่ได้หาซื้อสินค้าเหล่านี้ได้ง่ายๆซื้อสินค้าเล็กน้อยจากแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านมอบให้กับลูกค้าแล้ว เฉินห้าวจึงโยนเรื่องต่างๆทิ้งไปแล้วขึ้นไปหาโจซีถงบนตึก เมื่อวันเธอช่วยประมูลซื้อหมู่คฤหาสน์จงหัวมาได้ เฉินห้าวยังรอให้หลังจากจัดวางตกแต่งเสร็จสิ้นแล้ว เตรียมที่จะเชิญเธอไปเยี่ยมชมเฉินห้าวมาถึงด้านนอกของห้องทำงาน เคาะประตู บทที่ 182 เล่าผลไม้ เข้ามาคำพูดของโจซีถงสั้นกระชับเฉินห้าวเดินเข้าไปเธอที่ทั้งตัวสวมชุดสูททำงานของ OL เงยหน้าขึ้นมาเห็นเป็นเฉินห้าวมุมปากโค้งขึ้นน้อยๆเอ่ยว่านั่งอยากจะดื่มอะไรก็ไปเรียกเองได้ ทั้งสองก็นับว่าสนิทกันแล้วเฉินห้าวกระแอมเสียงหนึ่งพนักงานเหล่านั้นที่บริการให้โจซีถงโดยเฉพาะจะเข้ามารับค่าสั่งอย่างรวดเร็วไม่ต้องแล้วผมก็มาเยี่ยมคุณสักหน่อยถือโอกาสเชิญคุณไปเยี่ยมชมหมู่คฤหาสน์จงหัวอาทิตย์หน้ายังไงก็มีส่วนช่วยเหลือจากคุณเฉินห้าวยิ้มตอบได้สิงั้นรอให้ World Expo เสร็จสิ้นก่อนเถอะยังมีอีก4วันเสร็จสิ้นพอดีฉันก็จะไปเป็นแขกที่บ้านนาย พูดถึงตรงนี้ใบหน้าของโจซีถงก็ยิ้มออกมาโดยไม่ตั้งใจ ตอนนี้นายมีชื่อเสียงแล้วสื่อมวลชนน้อยใหญ่ในเมืองนี้ต่างกำลังถกเถียงถึงผู้ซื้อลึกลับที่ซื้อหมู่คฤหาสน์จงหัวไปได้กลุ่มอาคารโบราณหลังนั้นของนายอลังการกว่าคฤหาสน์ของคนใหญ่คนโตในการจัดอันดับของฟอร์บเสียอีก นั่นยังต้องอาศัยคุณช่วยผมประมูลมาได้ เฉินห้าวเอาความชอบทั้งหมดยกให้เธอ โจซีถงแย้มยิ้มกาชับต่อทันทีใช่แล้วนายติดตามฉันไป World Expo ก็ต้องเตรียมสินค้าเล็กน้อยสามารถวางไว้ที่พื้นที่จัดแสดงสินค้าของบริษัทโจชื่อจัดแสดงไว้ด้วยกันได้มีประโยชน์สำหรับนายมากในการสร้างภาพลักษณ์ของธุรกิจ เฉินห้าวพยักหน้าใจคิดว่านี่ถึงจะเป็นผู้ช่วยที่ดีของธุรกิจในอนาคตถ้าแต่งเป็นภรรยากลับบ้านเช่นนั้นเรื่องในบ้านก็ไม่ต้องกลุ้มใจแล้วในคืนนั้นเฉินห้าวกลับไปถึงคอนโดเฟียชียอเซี่ยจิ้งทำตัวดีขึ้นมากอย่างที่คิดไว้ตอนทำไม่ได้มาจู่โจมห้องของเขาในหัวของเซี่ยจิ้งตอนนี้เต็มไปด้วยความคิดว่าจะจัดแต่งบ้านอย่างไรค้นหาข้อมูลจุดสำคัญในการแต่งบ้านแบบต่างๆบนอินเทอร์เน็ตจนถึงดึกดื่นในคืนนั้นก่อนจะนอนเธอยังส่งข้อความหนึ่งให้เฉินห้าวอย่างลึกลับ ฉันจะออกแบบที่ตรงกับบ้านในใจนายให้กับนายเซี่ยจิ้งยังส่งหน้าทะเลนมาอีกหนึ่งรูปไม่รู้ว่าเธอจะเล่นลูกไม้อะไรอีกได้ให้สิทธิขาดเธอรับผิดชอบเฉินห้าวไม่เพียงแต่ให้การสนับสนุนยังให้เงินทุนจำนวนมากกับเธออีกด้วยอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ให้เธอจัดการทำนั่นทำนี่ไปเองเฉินห้าวตัดสินใจรอดูผลลัพธ์ก็พอ เช้าวันที่2รถบรรทุกสินค้าคันหนึ่งจอดอยู่ที่ชั้นล่างของตึกบริษัทโจชื่อ นั่นคือเหล้าผลไม้200กล่องจากบ้านเกิดของเฉารุ่ยขนส่งขึ้นทางด่วนมา ทั้งคืนไม่หยุดพักทุกกล่องมี10ขวดหรือก็คือ 2,000 ขวด ชุดแรกเป็นสินค้าทดลองถึงขนาดที่ยังไม่ตั้งราคาขายเฉารุ่ยส่งสินค้ามาก็เพราะอยากจะให้เฉินห้าวช่วยวางแผนให้สักหน่อย เฉินห้าวจัดหาคนให้นำเหล้าผลไม้ไปวางในโกดังของบริษัทโจซื่อ เขาหยิบออกมา20กล่องย้ายไปไว้ที่บนตึกบริษัทการค้าห้าวหอราน จะให้คนทั้งบริษัทมาชิมดูสักหน่อยดูว่าเหล้าผลไม้นี้จะอร่อยอย่างที่เฉารุ่ยโฆษณาไว้หรือไม่ เฉินห้าวเปิดกล่องเหล้าผลไม้กล่องหนึ่ง พนักงานกว่า10คนในบริษัทก็ล้อมเข้ามา เพราะพวกเขารู้ว่าของที่เฉินห้าวหยิบออกมาล้วนเป็นของดี มีคำสรรเสริญจากผู้คนแล้วเหล้าผลไม้ขวดนี้ยังไม่ทันได้เปิดออก พวกเขาก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ของธรรมดาทั่วไป เฉินห้าวพบว่าเหล้าผลไม้นี้ยังใช้บรรจุภัณฑ์แบบเก่า เครื่องหมายการค้ากระดาษสีแดงสดขวดแก้วสีเขียวเข้มฝาครอบสีทองโลหะพลันไม่พอใจกับบรรจุภัณฑ์ทันทีรอรูปแบบที่เป็นทางการเริ่มแรกต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบบรรจุภัณฑ์ของศตวรรษที่แล้วสักหน่อย ตอนจะเปิดเหล้าเฉินห้าวก็พบปัญหาแล้ว ถึงกับไม่มีที่เปิดขวดถ้าใช้ฟันกัดก็โลเกินไปเฉินห้าวเปิดแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านโหมดเวอร์เล็กไขจุกสากลราคาขาย20หยวนราคาเงินอุดหนุน18หยวนอย่างของที่ธรรมดาในแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านล้วนเป็นราคาปกติเฉินห้าวซื้อแบบลวกๆมาแซงควักออกมาจากในถุงจากนั้นก็เปิดขวดเหล้าทันใดนั้นกลิ่นหอมสดชื่นของแอปเปิลเคล้ากับกลิ่นเหล้าจางๆสายหนึ่งก็อบอวลออกมาทุกคนต่างก็มีนเมา หอมมากเลยนี่คือน้ำหอมกลิ่นแอปเปิลหรือมีพนักงานหญิงคนหนึ่งถามขึ้นแน่นอนว่าไม่ใช่นี่คือเหล้าที่กลั่นจากแอปเปิลเฉินห้าวตอบมีพนักงานหยิบแก้วออกมาจำนวนหนึ่งเฉินห้าวก็เทให้ทุกคนเล็กน้อยหนึ่งขวดไม่พอก็ต้องเปิดอีกขวดหนึ่ง แน่นอนเพราะว่าอยู่ในเวลาทำงานไม่ควรดื่มเหล้าทุกคนจึงได้ปริมาณครึ่งแก้วเล็กเฉินห้าวเป็นประธานคนอื่นต่างก็ถือแก้วรอให้เขาดื่มก่อนเฉินห้าวหยิบแก้วขึ้นมาดมก่อนเล็กน้อยกลิ่นเหล้าทำให้คนเบิกบานอันดับแรกกลิ่นได้คะแนนเพิ่มจากนั้นเฉินห้าวจิบข้าเล็กๆต่อมรับรสสัมผัสกับตัวเหล้าขณะนั้นก็เกิดปฏิกิริยาทางเคมีราวกับว่ากินส่วนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของแอปเปิลเข้มข้นทั่วทั้งปากล้วนเป็นกลิ่นหอมผลไม้และกลิ่นหอมของเหล้า ต่อมรับรสส่งต่อสัญญาณที่มีความสุขไปที่สมองทันทีทำให้เฉินห้าวอดใจไม่ไหวดื่มเหล้าที่เหลืออยู่ลงไปในคำเดียว ตัวเหล้าไหลลงผ่านลำคอทั้งท้องเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของเหล้าเนื่องจากมีดีกรีต่ำไม่เหมือนกับเหล้าขาวชนิดอื่นที่มีดีกรีสูงทำให้ทางเดินอาหารมีความรู้สึกแสบร้อนเหล้าผลไม้นี้ยังมีสรรพคุณในการรักษากระเพาะอีกด้วยเหล้าดีเฉินห้าวพยักหน้าใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเหล้านี้ไม่เลวจริงๆเป็นเหล้าผลไม้ที่รสชาติเยี่ยมที่สุดที่เขาเคยดื่มมาทำให้คนเสพติดอย่างมาก สหายชายคนอื่นๆทั่วไปล้วนชื่นชอบเหล้าพลันดื่มหมดทันทีในอีกเดียวผลสุดท้ายสีหน้าของพวกเขาแปลกประหลาดอย่างยิ่งมีคนเคลิบเคลิ้มมีคนตกตะลึงมีคนเหม่อลอยแต่ทั้งหมดก็เป็นเพราะกลิ่นหอมหวนของเหล้าผลไม้นี้ทำให้ตกตะลึงทุกคนต่างเคยดื่มเหล้ามาหลากหลายยี่ห้อนับไม่ถ้วนแต่ว่ารสชาติของเหล้าผลไม้นี้โดดเด่นไม่เหมือนใครจริงๆอีกทั้งยังอร่อยขนาดนี้ประธานเหล้านี้ขายไหม จานอี้เฟยสมกับที่เป็นพนักงานขายเหรียญทองนาทีแรกก็คิดได้ถึงเรื่องธุรกิจ นี่คือสินค้าตัวอย่างชุดแรกเฉินห้าวยิ้มตอบดีเลยมีสินค้าที่ดีขนาดนี้บริษัทของพวกเราจะต้องกลายเป็นธุรกิจที่มีชื่อเสียงในประเทศอย่างแน่นอนพนักงานพูดอย่างดีใจโลกทัศน์ของนายนี่แคบเกินไปแล้วในอนาคตบริษัทการค้าห้าวจิ้งของพวกเราเป็นธุรกิจที่มีชื่อเสียงของโลกจานอี้เฟยกล่าวตอบครั้งนี้พนักงานหญิงไม่กี่คนก็ดื่มเหล้าผลไม้จนหมดพวกเธอรู้สึกว่าเหมือนกับดื่มน้ำผลไม้ไม่เผ็ดร้อนปากพวกเธอที่ไม่ดื่มเหล้าก็รู้สึกว่าเหล้านี้อร่อยจริงๆสามารถทดแทนกาแฟน้ำผลไม้และเครื่องดื่มอื่นๆในเวลาปกติได้โดยสิ้นเชิงพวกเธอผู้หญิงไม่กี่คนนี้มองเหล้าที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งในขวดเหล้าตาปริบๆยังอยากจะดื่มอีก บทที่183แก้วเรืองแสงเหล้าองุ่นชั้นเลิศ เอาเถอะเหล้าพวกนี้ก็ให้พวกผู้หญิงดื่มไปเถอะพวกผู้ชายเวลาทำงานก็อย่าดื่มมากเกินไปเลยเฉินห้าวเอ่ยตอบพนักงานชายยอดไม่ได้เผยสีหน้าผิดหวังออกมาเหล้าที่รสชาติดีขนาดนี้ทำได้เพียงมองตาปริบๆหนอนตะกละถูกดึงดูดออกมาหมดแล้วพวกนายไม่ต้องจ้องตาเป็นมันเหล้าผลไม้นี้หลังเลิกงานพวกนายเอากลับบ้านไปคนละกล่องนับว่าเป็นสวัสดิการของพนักงานแล้วก็โปรโมทการขายให้ญาติมิตรฟรีๆสักหน่อยเฉินห้าวเอ่ยอย่างใจกว้างขอบคุณหัวหน้า หัวหน้าอายุยืนยาวได้ยินข่าวดีนี้พวกพนักงานก็ตื่นเต้นทันทีดีใจยิ่งกว่าให้โบนัส 1,000 หยวนเสียอีกอย่างไรก็ตามเหล่านี้ก็ไม่มีขายที่อื่นเฉินห้าวมีเหล้าดีแล้วก็ไม่ลืมที่จะส่งไปให้โจซีถงหลายกล่องให้เธอเอากลับบ้านไปลองชิมโจซีถงไม่ได้เปิดดื่มในจุดนั้นเพียงแต่ให้ผู้ช่วยย้ายกล่องหนึ่งไปไว้ในรถของเธอตอนเย็นเอากลับไปเฉินห้าวพลันนึกถึงพี่เจินเหล้าผลไม้นี้กำลังอยู่ในช่วงสำคัญของระยะเวลาการโปรโมทร้านบาร์หยวนจำของเธอเป็นที่สถานที่จัดการโปรโมทฟรีด้วยเหตุนี้เฉินห้าวจึงขับรถฮัมเมอร์เอาเหล้าผลไม้10 กล่องวางไว้เบาะหลังแล้วขับไปที่บาร์ เปิดบริการตอนเที่ยงฟรีเงินได้ยินว่าเฉินห้าวจะส่งเหล้าดีชนิดหนึ่งมาให้จึงมารออยู่ที่บาร์หลังจากเฉินห้าวมาถึงก็ให้ผู้ช่วยของบาร์เอาเหล้าผลไม้ทั้งหมดย้ายเข้าไปข้างในนี่ก็คือเหล้าดีที่นายพูดถึงหรือ พี่เจินเปิดบาร์มาหลายปีได้เห็นยี่ห้อเหล้ามากมายทั้งในและต่างประเทศแต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นบรรจุภัณฑ์เหล้ารูปแบบเก่าแก่ประเภทนี้ดูไปแล้วคล้ายกับเหล้าที่ผลิตโดยโรงกลั่นขนาดเล็กระดับ3ในประเทศยกขึ้นเสิร์ฟบนโต๊ะไม่ได้ เฉินห้าวยิ้มตอบเหล้ากับคนก็เหมือนกันไม่อาจดูที่ภายนอกเปิดออกลองชิมดูพี่ก็เข้าใจแล้วที่เปิดขวดอันนั้นของเฉินห้าวเปิดออกขวดหนึ่งกลิ่นหอมของเหล้าโชยออกมาหลังจากพี่เงินได้กลิ่นสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที หอมมากเลยแค่ปะทะกับกลิ่นหอมนี้เหล้านี้น่าจะไม่เลวพี่เงินไม่เสียทีที่เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหล้าพอได้กลิ่นก็รู้ได้ถึงมาตรฐานโดยประมาณของตัวเหล้าเฉินห้าวหยิบแก้วทรงสูงมาหนึ่งแก้วจะเทเหล้าใส่ลงไปแต่กลับถูกพี่เงินห้ามไว้นี่นายก็ไม่เข้าใจแล้วภาชนะใส่เหล้าก็มีผลกับรสชาติของเหล้าเหล้านี้เห็นได้ชัดว่าเป็นเหล้าพื้นเมืองที่มีดีกรีต่ำงั้นก็ไม่ต้องใช้แก้วทรงสูงแบบตะวันตกแต่ควรใช้แก้วเรืองแสงในประเทศของเรา พี่เงินหยิบจอกเหล้าเล็กที่ทำจากฮายักลงมาจากบนชั้นวางเหล้าภายในสภาพแวดล้อมที่มืดสลัวแสงเรืองรองสีเขียวค่อยๆแผ่กระจายออกมามีกลอนโบราณประโยคหนึ่งกล่าวถึงการลิ้มรสเหล้าแก้วเรืองรองเหล้าองุ่นชั้นเลิศและเหล้าผลไม้นี้เหมือนกับเหล้าองุ่นก็ต้องใช้แก้วเรืองแสงดื่มถึงจะเหมาะ หลังจากพี่เจินเผยแพร่ความรู้แล้วเฉินห้าวก็คิดได้ทันทีที่แท้แล้วการดื่มเหล้ายังมีความพิถีพิถันมากขนาดนี้เขาเทเหล้าลงไปจนเต็มแก้วเรืองแสงจากนั้นยกขึ้นมาดื่มให้อย่างเคารพจากที่ไกลแก้วหนึ่งเช่นนั้นฉันก็ลองชิมสักหน่อยเหล้าดีของประธานเฉิน55พี่เงินที่มีเสน่ห์หน้ายาวยวนยิ้มบางๆริมฝีปากแดงแตะที่ปากจอกจิบเหล้าสีน้ำตาลอ่อนเข้าไปอีกหนึ่งแล้วจิบอีกเล็กๆอีกหนึ่งจิบอย่างไม่แน่ใจในที่สุดสีหน้าก็เปลี่ยนเหล้านี่กลั่นมาจากโรงเหล้าของนายจริงหรือ ทำไมไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของเหล้าเจียเพิ่งมาก่อนเลย พี่เจินถามด้วยความแปลกใจเฉินห้าวกล่าวเป็นโรงงานเล็กๆที่เพิ่งเซ้งกิจการมาแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรเดิมของในวังเป็นครัวหลวงในวังถ่ายทอดออกมามีหน้าละพี่เงินถอนหายใจเอ่ยเหล้าผลไม้นี้ลบล้างความรู้เกี่ยวกับเหล้าดีกรีต่ำที่ผลิตในประเทศไปแล้วคิดไม่ถึงว่าเหล้าที่ดีขนาดนี้ทั้งยังสดชื่นสามารถนำมาเป็นเครื่องดื่มฤดูร้อนได้อย่างสมบูรณ์ไม่ต้องกังวลปัญหาดื่มเหล้าเกินขนาด การประเมินเหล้าผลไม้ของพี่เงินค่อนข้างสูงแล้วก็คือสุราเหมาไกสุราอี้เหลียงเย่นอกจากเหล้าชนิดพิเศษแล้วพี่เจินยากนักที่จะชมเชยขึ้นมาสักประโยคได้มีคำติชมของพี่เจินฉันก็เปิดตัวในตลาดได้อย่างวางใจแล้วเฉินห้าวยิ้มน้อยๆเอ่ยตอบเหล้านี้ของนายจะต้องดังระเบิดยังมีอีกไหม มีเท่าไหร่ฉันเอาทั้งหมดเลยพี่เจินกล่าวอย่างกล้าได้กล้าเสียตอนนี้มีไม่ถึง200กล่องยังมีการโปรโมทอื่นที่ต้องการที่นี่ของพี่มากที่สุดฉันแบ่งให้ได้30กล่อง30กล่องน้อยไปหน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยรอนายผลิตอย่างเป็นทางการจะต้องจำไว้ว่าต้องจัดหามาให้พี่สาวชุดแรกนะพี่เจินยังทำท่าทางน่ารักน้อยรักน้อยมาให้ทีหนึ่งไม่มีปัญหาเฉินห้าวรับปากแต่ว่าเหล้านของนายหนึ่งขวดราคาเท่าไหร่ พี่เงินถามขึ้นนี่เป็นของแถมตอนนี้ยังไม่มีราคาขายยังอยู่ในช่วงกำลังค้นคว้าพี่เงินให้ค่าแนะหน้าสักหน่อยสิเฉินห้าวตัดสินใจหาประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญ หลังจากพี่เจินไตร่ตรองแล้วเอ่ยว่าเหล้านี้เป็นหนึ่งในเหล้าที่โดดเด่นของเหล้าระดับประเทศระดับล่างอิงตามเหล้าแบรนด์ใหญ่อื่นๆราคาขายของเหล้าผลไม้ประเภทนี้แนะนำว่าทุกขวดอยู่ที่ระหว่าง300หยวนถึง800หยวนแน่นอนฉันไม่รู้ว่าต้นทุนการผลิตของนายคือเท่าไหร่ราคานี้เพียงเพื่อให้พิจารณาเท่านั้นฉันคิดว่าซื้อกลับมาดื่มคุ้มค่ามาก เฉินห้าวตะลึงคิดไม่ถึงว่าพี่เจินจะให้ผลประเมินออกมาสูงขนาดนี้เหล้าผลไม้ขวดเล็กๆเดิมที่โรงเหล้าเจียเพิ่งขายที่25หยวนต่อ1ขวดตอนนี้เปลี่ยนสูตรเหล้าแล้วก็ถูกพี่เงินนิยามให้เป็นเหล้าระดับสูง ต้องรู้ว่าอย่างเหอต้าชอวีตู้คังกัวเจี้ยวอแหวน1573และอื่นๆน้อยมากที่จะมีราคาขายถึงระดับนี้อิงตามต้นทุนนี่เป็นการลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมหาศาลจริงๆได้ฉันจะรับฟังคำแนะนำของพี่กลับไปค้นคว้าอีกสักหน่อยเฉินห้าวพยักหน้าเช่นนั้นเหล้าผลไม้พวกนี้ตอนนี้ก็มีเพียงชุดเดียวแล้วฉันจะตั้ง999หยวนต่อ1ขวดก็ไม่กลัวว่าจะไม่มีคนมาดื่มพี่เจินดีดนิ้วครั้งหนึ่งเล็บสีแดงสดดูไปแล้วเท่อย่างยิ่งเป็นสาวเนี้ยที่เจ๋งมากๆคนหนึ่ง เช่นนั้นพี่เจินก็ทำงานเถอะฉันไปก่อนแล้วเฉินห้าวลุกขึ้นยืนจะออกไปประธานเฉินนี่จิตใจกว้างขวางจริงๆครั้งเดียวก็ส่งเหล้าผลไม้มากขนาดนี้ให้ฉันงั้นพี่สาวก็ไม่อาจรับประโยชน์ของนายมาเปล่าๆได้นำหอมรังดรีมขวดนี้ก็มอบให้นายแล้ว พี่เจินหยิบกล่องของขวัญนำหอมออกมากล่องหนึ่งส่งให้เฉินห้าว บทที่184เพื่อนนักเรียนเก่าสละโสดเฉินห้าวไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เจินต้องให้น้ำหอมกับเขาแต่ว่าด้วยความมีมารยาทยังคงรับมาไว้ในคิดว่ามารถส่งให้เซี่ยจิ้งหรือโจซีถงได้นี่ไม่ใช่น้ำหอมธรรมดานะสามารถทำให้ผู้หญิงมีความลุ่มหลงต่อนายได้พี่เจินพูดอย่างยั่วยวนนั่นก็ไม่ใช่เร่ง จุดจุดเฉินห้าวเอ่ยอย่างตื่นตะลึงท่อเอ่ยไม่แบบที่นายคิดหรอกน่าแน่นอนว่าไม่ใช่น้ำหอมน่ารังเกียจพันนั้นถ้าผู้หญิงไร้ความรู้สึกกับนายนายใช้แล้วก็เปล่าประโยชน์แต่ว่าถ้าเป็นระหว่างคู่รักได้กลิ่นน้ำหอมชนิดนี้ก็จะส่งเสริมบุพเพสันนิวาสได้ช่วงหนึ่งเชียวนะ พี่เจินกระพริบตานั่นก็คือสายตานายรู้หน้านี่คือสูตรลับโบราณจากเปรูไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์นายสามารถใช้ได้อย่างสบายใจในอนาคตนายกับถงถงคู่กันสำเร็จจอแล้วก็ต้องอย่าลืมขอบคุณฉันนะ พี่เจินหัวเราะคิกคักที่แท้เรื่องยักคิ้วหลิวตาเล็กๆน้อยๆจุดนั้นของเฉินห้าวและโจซีทงล้วนถูกพี่สาวคนนี้มองเห็นอยู่ในสายตาทั้งหมดงั้นก็ได้นำใจของพี่เจินฉันรับไว้แล้วเฉินห้าวรับนำหอมมาเก็บไว้ใช้ในภายหน้า เฉินห้าวกลับมาถึงโกดังของบริษัทจัดแจงคนเอาเหล้าผลไม้30กล่องจัดส่งไปให้พี่เจินนับว่าเป็นของตอบแทนและขอบคุณสำหรับที่ช่วยตนเองโฆษณาให้ฟรี มองไปที่เหล้าผลไม้จำนวนมากแบบนี้ส่งขึ้นมายุ่งยากเล็กน้อยเฉินห้าวพลันคิดถึงวิธีแก้ปัญหาดีหาดีได้อย่างหนึ่งนั่นก็คือการขายผ่านทางแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านแม้แต่ขั้นตอนการขนส่งก็ตัดทิ้งไป เฉินห้าวเปิดโทรศัพท์พบข้อความที่ยังไม่ได้อ่านจำนวนมากทั้งหมดเป็นการแจ้งเตือนการขายออกของแอปเปิลและปลาแซลมอนปลาแซลมอนจัดส่งมีเสถียรภาพคงที่คาดว่าอีกครึ่งเดือนก็จะขายออกหมดเกลี้ยงแต่ทั้งหมดเป็นความคิดเห็น3ดาว4ดาวธรรมดา แต่แอปเปิลของหมู่บ้านเฉานั้นไม่เหมือนกันแล้ว เปรี้ยวหวานถูกปากอร่อยอย่างมาก เพราะเหตุนี้ปริมาณการส่งสินค้าเร็วมาก จำนวนที่เหลืออยู่ไม่มากดังนั้นก็ได้รับความคิดเห็น5ดาวมากมาย ระบบให้แต้มสะสมครั้งหนึ่งให้มากถึง59แต้ม เฉินห้าวดีใจกับเรื่องที่คาดไม่ถึง ในข้อมูลพวกนี้ไม่เพียงแต่มีแต้มสะสมเป็นรางวัล อีกทั้งผู้ดูแลแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านส่งโทรเลขอวยพร บอกว่าความน่าเชื่อถือส่วนบุคคลของเฉินห้าวเลื่อนขึ้น ได้รับความคิดเห็นที่ดีมากมายดังนั้นให้รางวัลเป็นฟังก์ชันพิเศษอย่างหนึ่ง ก็คือเปิดฟังก์ชันเงินสด หรือก็พูดว่าสามารถเบิกเงินสดออกมาจากในบัญชีธนาคารได้ทุกที่ทุกเวลา ทุกวันไม่จำกัดวงเงินไม่ต้องไปธนาคารแล้วนี่เป็นฟังก์ชันอย่างหนึ่งที่อำนวยความสะดวกอย่างยิ่ง เฉินห้าวอารมณ์ดีมีความสุขอย่างมาก แม้แต่แอปเปิลธรรมดายังสามารถทำให้เขาได้รับกำไรมหาศาล เช่นนั้นเหล้าผลไม้ที่กลั่นออกมาจากแอปเปิลขึ้นชั้นวางเสร็จแล้วน่าจะยิ่งขายได้ดีกว่าถึงจะถูก เฉินห้าวหน้าเหล้าผลไม้100กล่องที่มีอยู่ตรงนั้นขายผ่านทางแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้าน เขารอข่าวดีอยู่เงียบๆเวลาบ่ายโมงหวังเฉียงเพื่อนนักเรียนเก่าพอล้นโทรศัพท์เข้ามา ถามเฉินห้าวว่ามีเวลาหรือไม่ตอนค่ำเขาเชิญมากินอาหารที่โรงแรมชุยเวยโหลวอที่จองไว้คือห้องรับรองที่ดีที่สุดของโรงแรม ตั้งอยู่ที่ชั้นชมวิวด้านบนสุดของโรงแรมอ้อมีเรื่องอะไร เฉินห้าวได้ยินเสียงเขามีความปลาบปลื้ม ก็ถามขึ้นแฮ่เพื่อนรักในที่สุดฉันก็สละโสดแล้ว เมื่อวันบอกรักซัมเรจอดังนั้นวันนี้พาแฟนสาวมาเชิญเพื่อนสนิทไปกินอาหาร เรื่องดีนี่นา เฉินห้าวก็รู้สึกดีใจแทนเพื่อนนักเรียนที่ดีคนนี้ ฉันจะไปแน่นอน เรียกคนที่ทำงานไม่กี่คนนั้นมาด้วยกัน จะได้ครึกครื้นครึกครื้น เรียกแล้วที่อยู่ในพื้นที่ไม่กี่คนก็มาทั้งหมดยังมีเพื่อนสนิทของแฟนสาวฉันไม่กี่คน ไม่มีคนนอกคนอื่นหวังเฉียงยังกะชับเฉินห้าวว่าจะต้องมาให้ได้ จากนั้นก็วางสายไปแจ้งคนอื่นๆต่อเพื่อนนักเรียนสละโสดเฉินห้าวไปเป็นแขกแน่นอนว่าต้องเอาของขวัญไปเล็กน้อย จึงซื้อแหวนคู่รักจากแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านมาคู่หนึ่ง จ่ายเงินไปประมาณหมื่นกว่าหยวนราคานี้ค่อนข้างเหมาะสมไม่ไร้ราคาไม่แพงลิ่วจนเกินไปนอกจากนี้ยังนำเหล้าผลไม้กล่องหนึ่งติดไปด้วย ให้พวกเขาได้ลองชิมเหล้าที่บริษัทตนเองกลั่น ถึงช่วงหัวค่ำเฉินห้าวก็ขับรถมาถึงโรงแรมชัยเวยโหลวอขนเหล้าผลไม้จนไปถึงห้องรับรอง ในห้องรับรองมีคนมาแล้วไม่กี่คน มีเพื่อนนักเรียนที่รู้จักคุ้นเคยก็ส่งเสียงทักทายกัน ครั้งก่อนที่ KTV พวกเพื่อนนักเรียนต่างได้เปิดหูเปิดตาถึงกำลังทรัพย์ของเฉินห้าวแล้ว ครั้งนี้ล้วนลุกขึ้นยืนต้อนรับอย่างกระตือรือร้น ใครก็ไม่กล้าดูแคลนเฉินห้าวแล้วเพียงแต่เพื่อนสนิทไม่กี่คนทางฝ่ายผู้หญิงที่ไม่คุ้นหน้าซัมรอวจเฉินห้าวหนุ่มหล่อคนนี้อย่างแปลกใจมากรออยู่ไม่นานหวังเฉียงพาหญิงสาวสวยน่ารักคนหนึ่งเข้ามา นี่ก็คือแฟนสาวคนใหม่ที่คบหาอยู่ มากันเกือบหมดแล้วสินะฉันแนะนำทุกคนอย่างยิ่งใหญ่อีกสักหน่อย เหมียวเสว่แฟนสาวของฉัน สวัสดีทุกคน เหมียวเสวีที่ผมยาวพลิ้วไหวทักทายทุกคนด้วยความเขินอาย ไอหยาหวังเฉียงวาสนาดีจริง เหล่าหวังนายใช้วิธีอะไรหลอกล่อเอาสาวสวยขนาดนี้มาไว้ในมือได้ละรีบบอกพวกเราเร็วเข้าเหล่าเพื่อนสนิทต่างพากันหยอกล้อเขา หวังเฉียงพูดเรื่อยเปื่อยไปสองสามประโยค หลังจากนั่งลงแล้วมองเห็นเฉินห้าวยังพูดอย่างเคร่งขรึมว่าเฉินห้าวขอบคุณนายที่ในช่วงที่มีงานยุ่งยังสละเวลามาได้ ก็ใช่ในหมู่เพื่อนนักเรียนก็เป็นเฉินห้าวที่พัฒนาได้ดีที่สุด และก็เป็นคนที่งานยุ่งที่สุดคนหนึ่ง ระหว่างเพื่อนนักเรียนก็อย่าพูดแบบนี้เลยนี่คือของขวัญที่ฉันมอบให้พวกนาย เฉินห้าวเอากล่องของขวัญแหวนคู่รักส่งให้พวกเขา หวังเฉียงรู้ว่าเฉินห้าวซื้อมาให้ไม่มีทางส่งของที่ไร้ราคาจนเกินไปแน่ จึงรับมาด้วยความยินดีเฉินห้าวยังชี้ไปที่เหล้าผลไม้กล่องนั้น นี่คือเหล้าที่โรงงานของฉันกลั่นออกมา เอาออกมาให้ทุกคนได้ลองชิมดู ดีสิกิจการของเฉินห้าวยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้วต่อไปพยายามก่อตั้งกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่พวกเราเหล่าเพื่อนนักเรียนเก่าล้วนไปทำงานให้นายหวังเฉียงหัวเราะตอบ พูดเช่นนี้แล้วเพื่อนนักเรียนคนอื่นไม่กี่คนก็มีความคิดขึ้นมาจริงๆแล้วในตำแหน่งเดิมอยู่ไปก็ไม่ค่อยพอใจถ้าสามารถไปบริษัทของเฉินห้าวได้อย่างน้อยยังได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่า หน้าร้านของเฉินห้าวค่อยๆขยับขยายและก็ต้องการคนมีความสามารถทุกประเภทอย่างเร่งด่วนเขาได้ฟังเรื่องนี้แล้วจึงพูดว่าถ้ามีความตั้งใจจริงก็สามารถไปหาฉันที่นั่นลองดูได้ถ้าฉันมีการรับสมัครงานจะส่งไปในกลุ่มเพื่อนนักเรียนของเราก่อนคนที่มีความตั้งใจรับรองว่ามีค่าตอบแทนมากเฉินห้าวเจ๋งมากเลยเป็นประธานใหญ่แล้ว ทุกคนเอ่ยชมเชยตอนนี้แม้แต่เพื่อนสนิทที่เพิ่งพบหน้าครั้งแรกไม่กี่คนนั้นของเหมียวเสวอก็แอบเพ่งมองเฉินห้าวแอบกระซิบกระซาบทำให้เกิดการแสดงความคิดเห็นกันขึ้นมายังมีสาวน้อยคนหนึ่งใบหน้าแดงเรื่ออเดาว่าค่อนข้างมีความสนใจ ก็ใช่รูปร่างหน้าตาฐานะของเฉินห้าวไม่ก่อให้เกิดความสนใจจากหญิงสาวคงยาก บทที่185สินทรัพย์500ล้านพวกเขานั่งลงพูดคุยกันไม่กี่ประโยคหวังเฉียงเห็นโต๊ะอาหารที่ว่างเปล่าก็ตะโกนไปทางด้านนอกทำไมไม่เสิร์ฟอาหารละฉันจองโต๊ะอาหารไปแล้วนะแต่ว่าก็เป็นตอนที่เขาตะโกนเรียนพนักงานนั่นเองคนที่เข้ามาจากด้านนอกกลับไม่ใช่พนักงานแต่เป็นชายหนุ่มที่ตัดผมเกรียนคนหนึ่ง ชายหนุ่มมองคนดูคนในห้องเหล่านี้ก็พูดด้วยความอวดดีว่าวันนี้ประธานของพวกเราต้องการห้องรับรองชมวิวนี้มารับรองแขกพวกนายเปลี่ยนไปกินที่ห้องโถงชั้นล่างนายเป็นใครกันห้องรับรองนี้ฉันจองตั้งแต่ตอนเช้าแล้วอาศัยอะไรมาเปลี่ยน หวังเฉียงพูดอย่างไม่พอใจพูดอะไรไร้สาระค่าห้องรับรองประธานของพวกเราจะจ่ายให้นอกจากนี้ให้ค่าชดเชยนายอีก500ก็พอแล้วร้องตะโกนอะไร ชายหนุ่มผมเกรียนคนนั้นยังไม่รู้สึกว่าเป็นฝ่ายผิดยังพูดจาอย่างเย่อหยิ่งควักเงิน500หยวนมาจากในกระเป๋าพับไม่กี่ครั้งแล้วโยนไปบนโต๊ะอาหารท่าทางเหยียดหยามเป็นการดูถูกแบบหนึ่งจริงๆหวังเฉียงไม่มีทางยอมก้มเอวเพื่อเงิน500หยวนแน่แล้วอีกอย่างที่นี่ยังมีแฟนสาวของเขาอยู่ด้วยยิ่งไม่มีทางเอาเงินที่น่าดูถูกพวกนี้เอ่ยเสียงแข็งว่าไม่เปลี่ยน ไปหาคนอื่นไปอะฮะรังเกียจที่เงินน้อยใช่ไหม ให้พวกนายเพิ่มอีก200 700หยวนก็ได้แล้วสินะ ชายหนุ่มหัวเกรียนคนนี้หยิบกระเป๋าเงินออกมาตอนกำลังเพิ่มเงินอยู่นั้นเฉินห้าวพลันหันกลับมาโยนเงินกองหนึ่งออกไปมีจำนวน 2-3 พันหยวนเงินพวกนี้ให้นายออกไปให้ฉันอย่าเอาเงินมาทำตัวน่ารังเกียจใส่คนอื่นที่นี่เฉินห้าวไม่มองอีกต่อไปคนประเภทนี้ในสมองมีแต่หลุมโดยแท้ก่อกวนความสนใจของทุกคน โอ้โหให้ตายเถอะแกได้ใจมากไปแล้วชายหนุ่มผมเกรียนสบถคำหยาบม้วนแขนเสื้อขึ้นบนแขนเผยรอยสักเต็มแขนดูไปแล้วเป็นรูปร่างของมังกรใส่หัวไป เฉินห้าวก็ไม่ปล่อยผ่านเขาเดินขึ้นไปจับมือของชายหนุ่มผมเกรียนบอบอครั้งหนึ่งอีกฝ่ายก็เจ็บจนร้องเสียงดังและผลักอีกครั้งชายหนุ่มผมเกรียนก็ถอยจากห้องรับรองออกไปหลายก้าวเกือบจะล้มลงในเวลานี้หวังเฉียงและคนอื่นๆก็ลุกขึ้นมาชายหนุ่มที่แข็งแรง 6-7 คนทำให้ชายหนุ่มผมเกรียนอดไม่ได้ที่จะปอดแหกแล้วดีพวกนายรอก่อนเถอะ ชายหนุ่มผมเกรียนจากไปด้วยความโกรธเรื่องราวดูเหมือนยังไม่จบเฉินห้าวนายไม่ต้องโมโหถ้ายังพูดน่ารำคาญอีกพวกเราผองเพื่อนก็จัดการเขาด้วยกันหวังเฉียงกล่อมให้เฉินห้าวนั่งลงจากนั้นเรียกหาพนักงานเริ่มเสิร์ฟเหล้าและอาหาร พนักงานถึงได้ระเหยเข้ามานำอาหารเรียกน้ำย่อยและเหล้ายกเข้ามาผลสุดท้ายพวกเขายังไม่ได้เริ่มกินชายหนุ่มผมเกรียนคนที่สร้างเรื่องก็กลับมาแล้วแต่ว่าครั้งนี้ติดตามมาด้านหลังชายที่สวมชุดสูทชายสวมชุดสูทคนนี้อายุประมาณ 25-26 ปีทั้งตัวล้วนเป็นแบรนด์เนมอามานี้บนข้อมือสวมนาฬิกาไฮเอ็นเรือนหนึ่งดูไปแล้วเป็นคอนมีเงินทุกท่านขอโทษด้วยลูกน้องของฉันทำให้ทุกคนโกรธแล้วชายสวมชุดสูทมาถึงก็ขอโทษแต่ว่านำเสียงและท่าทางไม่ค่อยถูกต้อง ขอให้พวกคุณไปห้องโถงชั้นล่างรับประทานอาหารฉันให้ซองแดงพวกคุณ 2,000 หยวนเป็นเงินพิเศษนี่คงได้แล้วมั้ง ก็แค่ย้ายสถานที่เพียงพอกับค่าอาหารของคุณในครั้งนี้แล้ว ชายสวมชุดสูทโบกมือครั้งหนึ่งชายหนุ่มผมเกรียนคนนั้นหยิบเงินกองหนึ่งขึ้นมาชูไว้แสดงความหมายล้อเลียนอย่างชัดเจนให้หวังเฉียงขึ้นมาหยิบไป 2,000 หยวนเปลี่ยนห้องรับรองกินอาหารพูดตามเหตุผลค่อนข้างได้กำไรแต่หวังเฉียงไม่ใช่คนที่ให้ความสำคัญกับกำไรเล็กน้อยเช่นนั้นที่สำคัญนี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องมีหรือไม่มีเงินแต่เป็นเรื่องของหน้าตาศักดิ์ศรีอีกฝ่ายยังใช้เงินมาดูถูกหวังเฉียงปฏิเสธอย่างแน่นอนพูดไปกี่ครั้งแล้วไม่เปลี่ยนอย่ามาวุ่นวายอีกเลย ชายสวมชุดสอทอหัวเราะเล็กน้อยส่งสายตาครั้งหนึ่งชายหนุ่มผมเกรียนคนนั้นเข้าใจเปลี่ยนไปหยิบปีกธนบัตร100หยวนออกมาจากกระเป๋าทันทีเอ่ยว่า 5,000 หยวนพอแล้วมั้ง 5,000 ในระหว่างมื้ออาหารสาวน้อยไร้ประสบการณ์ก็จ้องตาเป็นมัน 5,000 หยวนเกือบจะเท่าเงินเดือน1เดือนของเธอแล้วครั้งนี้เลี้ยงแขกก็จ่ายเงินไม่มากขนาดนั้นเปลี่ยนที่กินอาหารเสร็จยังได้กำไรในใจกลับอิจฉาหวังเฉียงขึ้นมาด้วยซ้ำไป หวังเฉียงเป็นผู้ชายที่หยิ่งในศักดิ์ศรีคนหนึ่ง 5,000 หยวนก็คิดจะให้เขาเปลี่ยนห้องรับรองนี่เป็นความอัปยศอย่างโจ่งแจ้งอดไม่ได้ที่จะโมโหเฉินห้าวกลับเดินไปด้านหน้าหวังเฉียงให้เขานั่งลงก่อนที่นี่ยกให้เขาจัดการเฉินห้าวควักปีกธนบัตร100หยวนออกมาจากกระเป๋า2ปีกหรือก็คือ 20,000 หยวนโยนลงไปบนพื้นตรงๆเอ่ยว่าให้นาย 20,000 หยวนไปจากที่นี่โอเค ที่เฉินห้าวมีก็คือเงินไม่สนใจ 20,000 นี้ที่เขาโยนลงบนพื้นก็เป็นการตอบโต้ชายสวมชุดสูทเฉินห้าวต้องการใช้การกระทำที่สอดคล้องกันบอกกับอีกฝ่ายว่าต่อหน้าเขาอย่าใช้เงินมาเสแสร้งแกล้งทำเขามีแอบเงินอุดหนุนหมื่นล้านไม่ว่าเวลาไหนต้องการเงินสดเท่าไหร่ก็หยิบออกมาได้ ถกกันด้วยเรื่องการใช้เงินตบหน้าถ้าเฉินห้าวถูกเรียกเป็นที่หนึ่งก็ไม่มีใครเรียกเป็นที่สองเขามีแอบเงินอุดหนุนหมื่นล้านเป็นกำลังสนับสนุนเบื้องหลังนอกจากไม่กี่คนในลำดับแรกขอองค์การจัดอันดับฟออบแล้วยังไม่มีความเกรงงกไลวอจริงๆนาย ชายสวมชุดสูทสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีเดิมที่คิดจะใช้เงินจัดการเรื่องทั้งหมดตอนกลับพบว่าเตะแผ่นเหล็กเข้าซะแล้วชายคนนี้เสนอเงินได้โหดยิ่งกว่าเขาอีกนายโต้เถียงกับฉันแล้วใช่ไหม น่าสนใจชายสวมชุดสูทยิ้มอย่างไร้กาจถอดเสื้อนอกโยนไปทางด้านหลังชายผมเกรียนที่ด้านหลังรีบรับไว้ในเวลานี้ชายผมเกรียนได้เปลี่ยนร่างเป็นผู้เล่นนักแสดงตัวประกอบ DEUNSHE แล้วพูดอย่างโอ้อวดว่ารู้ว่าประธานของเราเป็นใครไหม พูดออกมาจะทำให้นายตกใจตายจางซิ่งเทียนเคยได้ยินไหมผู้ก่อตั้งบริษัทหวานยู่นั่งแท่นเป็นเจ้าของทรัพย์สินกว่า500ล้านเพ้อก็อย่าได้พูดถึงพวกนี้เลยนี่ล้วนเป็นชื่อเสียงจอมปลอมจางวิ่งเทียนคนนี้ถึงกับยังแกล้งให้ลูกน้องมาจัดงานเงียบๆอีกที่จริงแล้วเป็นการโอ้อวดอย่างไกลๆ500ล้านเยอะมากหรือ ทำไมคนคนนี้ถึงทำอย่างกับว่าตัวเองมีชื่อเสียงมากมายอย่างนั้นแหละเพื่อนนักเรียนไม่กี่คนกำลังถกเถียงกันอยู่เหมือนกับดูละครลิงพวกเขารู้นานแล้วว่าฐานะของเฉินห้าวนั้นไม่เบาถึงแม้จะไม่รู้ว่าโดยรวมมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่แต่รู้สึกว่าจะต้องมีมากกว่าจางวิ่งเทียนคนนี้ที่ไม่รู้ว่ากระโดดออกมาจากซอกหินที่ไหนไม่น้อยแน่ มีเฉินห้าวอยู่ที่นี่จางซิ่งเทียนที่โอ้อวดกำลังทรัพย์ถูกลิขิตไว้ให้เป็นแค่ตัวตลกที่กระโดดไปมาเท่านั้น